สองสิ่งที่คุณควรควบคุมให้ได้ก่อนชีวิตจะพังไปมากกว่านี้ สองสิ่งนั้นคืออารมณ์และปากของคุณ เคยไหม อารมณ์นำคำพูดแล้วพังหมดทั้งวัน จริงๆ แล้วไม่ใช่โลกภายนอกที่ทำเราพัง แต่คือสิ่งที่เราปล่อยออกมาจากข้างใน อารมณ์คือไฟ ปากคือสวิตช์ ถ้าไฟแรงแต่คุณยังไม่กดสวิตช์ห้องก็ไม่ไหม้ ชีวิตก็เหมือนกัน ควบคุมไฟให้ได้ก่อนจะเปิดสวิตช์คำพูด เพราะคำพูดคือใบเสร็จของอารมณ์ พูดไปแล้วเรียกคืนไม่ได้ แต่เลือกได้ว่าจะจ่ายแพงหรือไม่ ความสัมพันธ์ งานโอกาส ล้วนคิดราคาเราเสมอ ในทุกๆวันก่อนจะตอบใคร ให้ถามตัวเองว่า ฉันอยากแก้ปัญหาหรืออยากเอาชนะ ถ้าอยากแก้ปัญหา ให้ปากทำงานหลังใจและสมองเสมอ ถ้าคุณคุมอารมณ์และปากได้ คุณก็จะสามารถคุมทุกอย่างในชีวิตได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ